ขุดพื้นที่สร้างรถไฟใต้ดินอึ้งเจอโครงกระดูกมนุษย์ จากข่าวการขุดค้นทางโบราณคดีในแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าบริเวณพื้นที่สถานีศิริราช ได้สร้างความฮือฮาครั้งใหม่อีกครั้ง โดยเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 มีรายงานว่าระหว่างการสำรวจได้ขุดพบโครงกระดูกมากกว่า 70 โครง พร้อมหม้อดินเผาขนาดใหญ่1ใบ ภายในบรรจุกระดูกที่ถูกเผาไฟจนเปราะบาง ซึ่งบริเวณนี้เคยเป็นกำแพงเมืองกรุงธนบุรีติดกับวัดอมรินทราราม พร้อมลักษณะการฝังศพในรูปแบบแปลกประหลาดทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการค้นพบโครงกระดูกจำนวนมากนี้จะไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดในประวัติศาสตร์เพราะมีหลายโครงที่มีลักษณะนอนคว่ำหน้ามือและเท้าไพร่หลังซึ่งเป็นการเสียชีวิตที่ผิดหลักธรรมชาติซึ่งดูแล้วคล้ายกับการลงโทษประหารชีวิตของขุนอินทประมูลที่ได้ยักยอกเงินหลวงมาสร้างพระพุทธไสยาสน์ที่ได้ขุดพบโครงกระดูกในลักษณะนอนคว่ำหน้ามือและเท้ามัดไพร่อยู่ด้านหลังเหมือนกัน โดยหลายเพจและผู้รู้หลายท่านสันนิษฐานว่า จะเป็นการถูกประหารหมู่หรือไม่ บางท่านก็คิดว่าหรือบริเวณนี้จะเป็นป่าช้าเดิม แต่ทำไมมีการคว่ำหน้ามือและเท้าไพร่หลัง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เตรียมก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟม.โดยอยู่ในขั้นตอนก่อนการก่อสร้างโครงการจะต้องสำรวจหลักฐานทางโบราณคดีเสียก่อนเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์และได้ถูกขึ้นทะเบียนโบราณสถาน จึงต้องรอการสำรวจและสรุปเผยแพร่จากกรมศิลปากรต่อไปในอนาคต ทีนี้เราจะมาดูความคิดเห็นกันครับว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยทางเพจภารกิจเที่ยววัดได้โพสต์ว่า เกิดเป็นกระแสในกลุ่มผู้สนใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยมีการโพสต์ภาพกลุ่มบน Facebook ข่าวสารบางกอกน้อยโดยคุณ นบหอ ค้นพบโครงกระดูกหลายสิบโครงบริเวณใต้สะพานอรุณอมรินทร์ตรงข้ามกับหลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทรารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการค้นพบโครงกระดูกจำนวนมากนี้จะไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดในประวัติศาสตร์เพราะมีหลายโครงที่มีลักษณะนอนคว่ำหน้ามือและเท้าไพร่หลังซึ่งเป็นการเสียชีวิตที่ผิดหลักธรรมชาติ หลายท่านสันนิษฐานว่าจะเป็นการถูกประหารหมู่หรือไม่ บางทีก็คิดว่าหรือจะเป็นป่าช้าเดิมแต่ทำไมมีการคว่ำหน้ามือและเท้าไพร่หลัง จึงต้องรอการสำรวจและสรุปและเผยแพร่จากกรมศิลปากรต่อไปในอนาคต ทางเพจเกร็ดประวัติศาสตร์เวอร์ชัน2ก็ได้โพสต์ถึงว่าการขุดพบโครงกระดูกบริเวณวัดอมรินทร์แอดมินสันนิษฐานส่วนตัวว่า น่าจะเป็นโครงกระดูกของเชลยทหารพม่าหรือเปล่า นำมาประหารที่วัดทอง ที่พระเจ้าตากสินประหารในศึกบางแก้ว เพราะพิจารณาดูลักษณะการมัดเชือกแล้ว คิดอีก2เหตุการณ์ อาจจะเป็นกลุ่มตรงข้ามกับพระเจ้าตาก เช่นกรมหมื่นเทพิพิธ หรือกลุ่มพระเจ้าตากที่ถูกจัดการหลังพญาจักรีเข้ายึดกรุงธนบุรี ไม่แน่ใจ ศพพวกนั้นไม่ใช่เป็นหลุมฝังศพของมุสลิมแน่เพราะมือไพล่หลังและฝังไม่หันตะแคงข้าง ที่น่าสนใจจากภาพคือ ฝังใต้แนวอิฐเก่าซึ่งแนวอิฐนี้ถ้าเป็นของวัดอมรินทร์วัดนี้สร้างในสมัยพระเจ้ากรุงธนและสร้างในสมัยร.1ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในช่วงรัตนโกสินทร์แล้ว ทางด้านเพจตุ๊กบางปะอินที่เป็นผู้รอบรู้ประวัติศาสตร์อยุธยาก็ได้โพสต์ว่า ผีเฝ้าลากกำแพง มันอาจดูโหดร้ายแต่มันคือการพันธนาการผูกมัด คนเป็นนักโทษร้ายแรงที่ไม่สามารถหนีได้รอการประหัตประหารอีกฝ่ายที่เป็นผู้ชนะ ร่างไร้วิญญาณเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง ความโหดร้ายในสมัยโบราณนั้นมีจริง นี่คือภาพหลักฐานทางโบราณคดีที่ชี้ชัดที่ไม่ควรมองข้ามครับ โดยทางตุ๊กบางปะอินได้ไลฟ์สดตั้งข้อสันนิษฐานว่า บริเวณที่ขุดพบมันเป็นประวัติศาสตร์ซับซ้อนตั้งแต่กรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ โครงกระดูกที่มาลักษณะนี้เหมือนที่วัดขุนอินทรประมูลอ่างทอง และเหมือนที่วัดกะจี อยุธยา อาจจะเป็นในสมัยพระนารายณ์ ที่ไปปราบแขกมักกะสันที่เป็นกบฏหรืออาจจะเป็นช่วงที่มีการรัฐประหารของรัชกาลที่ 1ต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและก็เป็นการกำจัดขุนนางที่เป็นพวกกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะให้ชัดเจนต้องมีการส่งตรวจ DNA จะได้ไม่มีความสับสนทางวิชาการ อันนี้เป็นข้อมูลที่ตุ๊กบางปะอิน ได้พูดเอาไว้และได้บอกไว้ว่า ผมแค่คาดเดาอย่าเพิ่งเชื่อผม แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ